เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับ อาหารจานด่วนเร่งด่วนของเชฟเลยนะครับ เมนูนี้ครับไก่กระเทียมพริกสดครับ มาเริ่มตั้งกระทะกันเลยนะครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยตามด้วยกระเทียมสับลงไปครับ เราจะผัดกระเทียมสับของเราเนี่ยให้เหลืองหอมก่อนเลยนะครับ ในส่วนผสมทั้งหมดไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ เชฟได้พิมพ์สรุปไว้ท้ายคลิปหมดแล้วครับ กระเทียมสับของเราเริ่มมีกลิ่นหอมได้ที่แล้วก็ตามด้วยสะโพกไก่ลงไปผัดต่อเลยครับ สะโพกไก่เชฟก็จะนำมาหั่นแบบพอดีคำนะครับ จะเล็กจะใหญ่ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับ แต่ว่าเขาจะมีความหดลงไปอีกนะครับ ถ้ายังไงหั่นออกมาก็เผื่อๆไว้ด้วยนะครับ เมื่อทุกอย่างสุกแล้วก็มาปรุงรสชาติกันครับ ซอสหอยนางรมครับ ตามต่อด้วยซีอิ๊วขาวเลยครับ น้ำตาลทรายครับ ตัดหวานไปสักเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ผงปรุงรสครับ ซีอิ๊วดำหวาน ให้สีสันเขาน่าทานขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างเข้ากันเลยครับ ในตอนนี้ใช้ไฟเป็นไฟกลางไปก่อนนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ สีสันเริ่มน่าทานแล้วครับ คราวนี้ก็ใส่ลูกโดดลงไปเลยครับ หรือพริกขี้หนูเล็กๆของเรานี่เองครับ เคี้ยวพอเคี้ยวกัดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะแก้เลี่ยนขึ้นมาได้นะครับ ถ้าทำให้เด็กๆกินก็ไม่ต้องใส่นะครับ แล้วก็พริกไทยป่นนะครับ เพิ่มความหอมอีกสักเล็กน้อยครับ ดูสิครับ สีสันเคลือบออกมาน่าทานมากๆ เตรียมข้าวสวยร้อนๆไว้เลยนะครับ นำไปราดลงข้างบนได้เลยครับ โอ้โห ใช้คำว่าเป็นเมนูจานด่วนของเชฟเลยนะครับ เราจะเหลือน้ำมันไว้เล็กน้อย แล้วก็นำไข่ไก่เนี่ยเตาะลงไปครับ ตีๆให้ไข่แตกตัวออกนะครับ ให้เขาเซ็ตตัวแล้วก็มีรสชาติของน้ำมันที่เราปรุงไว้เมื่อกี้อีกเล็กน้อยครับ ไม่ต้องสุกมากนะครับ ทำเหมือนไข่ขยี้เลยครับ แล้วก็นำไปโปะลงบนข้าวสวยต่ออีกครับ เป็นไงล่ะครับ แป๊บเดียวครับ มีแตงกวาแกล้มหน่อยนะครับ มี น้ำปลาพริก ราดลงไปอีกสักเล็กน้อย ข้าวหมดหม้อไหมล่ะ เมนูนี้